เวนานา ขอบคุณแฟนๆ ร่วมสุดชิลกับ Land of Music 2024 Land of Music 2024 Land of Music 2024 ที่ถูกจัดขึ้นโดยสองผู้จัดคนเก่งอย่าง เวนานา ได้จบลงไปอย่างสวยงามและ perfect ที่สุดภายใต้อากาศ 15 องศาณ Land of Woods Camp สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีที่ปีนี้อัดแน่นไปด้วยโชว์สุดพิเศษจาก 11 ศิลปินนำโดย DABOYWAY ดาบอยเว ไทเทเนียม ไทเทเนียม ฮิวโก้ ฮิวโก้ NONTTANONT นนทนนท์ 4 อีฟ 4 อีฟ Retrospect Retrospect Jazz JSPKK Jazz สปุกนิก ปาปิยอง กุ๊กกุ๊ก YOUNGOHM ยังโอม Diamond MQT Diamond Violet Watia และ Body Slam Body Slam พร้อมแขกรับเชิญคนพิเศษอย่าง KT KRATAE KT กระแต และ 2P Southside 2P Southside ตลอด 12 ชั่วโมงที่ทุกศิลปินปล่อยพลังแบบไม่มียั้งมาให้แฟนๆ ทุกคนได้สนุกสุดมัน โดยเวได้เล่าให้ฟังในฐานะผู้จัดคอนเสิร์ตนี้ว่า ผมต้องขอขอบคุณทุกๆ คนจากใจเลยครับ ทั้งศิลปินและคนดูทุกๆ คนที่มาร่วมสนุกกันในคอนเสิร์ต Land of Music 2024 ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่ผมและนานาเราตั้งใจจะทำให้มันเป็น festival ทุกๆ ปี ปีที่แล้วว่าได้การต้อนรับจากทุกคนมากแล้วปีนี้มากกว่าปีที่แล้วยิ่งขึ้นไปอีกครับ และอากาศก็หนาวกว่าปีที่แล้วมาก ปีนี้เราได้ผู้ชมมากกว่า 10,000 คนถือว่าเป็นการตอบรับที่สุดยอดที่สุด โดยปีนี้ผมวาง sequence ของโชว์ไว้เริ่มจากค่อยๆ ไล่อารมณ์สลับหนักเบาและ dance รวมไปถึงบูธดีเจที่มาร่วมโชว์ เพื่อไม่ให้มีช่วงว่างของเสียงเพลงเลย ทุกคนจะได้สนุกเต็มอิ่มไปกับ beat เพลงทุกๆ แนวซึ่งในครั้งนี้ผมยังได้ร่วมแจมกับน้องกระแต และวงบอดี้สแลมถือว่ามันสนุกสุดยอดมากๆครับ ผมเห็นทุกคนมีรอยยิ้มและร้องเพลงตามไปกับทุกศิลปินมันทำให้ผม happy มากๆ ปีหน้าพบกันใหม่แน่นอนครับ ในคอนเสิร์ต LAND of Music 2025 ในวันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์วันที่ 21 ธันวาคม 2568 แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ นานาเล่าเสริมว่า ตัวนานากับเวเองก็ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะมีกระแสตอบรับจากทุกๆ คนดีขนาดนี้ ซึ่งปีนี้ผู้ชมที่มาร่วมงานเยอะกว่าปีที่แล้วมากๆ อย่างที่ทุกคนรู้เราสองคนตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้มากๆ ลงไปดูกันเองทุกฟังก์ชันพอเห็นตอนประตูเปิดให้เข้าพื้นที่เราสองคน happy มากๆ ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยช่วย support เราสองคน และขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆศิลปินทุกคนที่เชื่อใจเวนานาและมาร่วมสนุกด้วยกันในปีนี้และที่ขาดไม่ได้คือ เราสองคนขอขอบคุณผู้ชมทุกๆคนมากๆที่มาเจอกันในคอนเสิร์ตวันนี้ขอบคุณนะคะ ปีหน้าพบกันใหม่นะคะ ในคอนเสิร์ต Land of Music 2025 สามารถติดตามคอนเสิร์ต Land of Music 2025 ในวันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์วันที่ 21 ธันวาคม 2568 และข่าวสารความสนุกได้ที่ทุกช่องทางของ Land of Music